สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซีซอกแซกนะคะรายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะ มาเจอกับดิฉันนะคะดุริยางค์คมขำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังรายการได้ผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะและสามารถที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้ค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการซีซอกแซกนะคะในช่วงแรกของวันนี้ค่ะกับซอกแซกพากินนะคะจะชวนคุณผู้ฟังไปรู้จักกับปาท่องโก๋ค่ะอาหารที่อร่อยระดับโลกนะคะซึ่งคนไทยก็อาจจะคุ้นชื่อนี้กันมานานค่ะ และในช่วงที่2ของวันนี้กับซอกแซกพาเที่ยวนะคะจะชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวชุมชนเก่าแก่ที่ชื่อว่าตลาดน้อยซึ่งซุกซ่อนอยู่ในตรอกซอยเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงซอกแซกพากินในวันนี้นะคะจะชวนคุณผู้ฟังมารู้จักกับเรื่องราวของปาท่องโก๋กันค่ะ ปาท่องโก๋เป็นแป้งทอดแสนอร่อยที่คนไทยนิยมรับประทานนะคะซึ่งโด่งดังติดอันดับแป้งทอดอร่อยในโลกเลยล่ะค่ะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเรียกชื่อผิดกันมานานแสนนานค่ะเพราะชื่อแท้จริงแล้วคือ อิ่วจากล้วยค่ะ ปาท่องโก๋ที่คนไทยนิยมรับประทานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรับประทานเป็นอาหารในมื้อเช้าหรือว่ารับประทานเล่นเป็นขนมจับคู่กับเครื่องเคียงสุดอร่อยทั้งชากาแฟขนม นมข้นหวานสังขยาต่างๆนี้นะคะก็เป็นอันเข้าใจตรงกันค่ะว่าปาท่องโก๋ก็คือแป้งทอดที่ ทอดประกบคู่กันกรอบนอกนุ่มในนะคะหรือบางร้านก็อาจจะมีดัดแปลงเติมความสร้างสรรค์ค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ชนิดต่างๆทั้งไดโนเสาร์หรือมังกรก็มีนะคะ แต่ความรู้อีกด้านหนึ่งที่มีการเข้าใจผิดในเรื่องของภาษาและการเรียกตามความนิยมนั่นก็คือแท้จริงแล้วปาท่องโก๋ที่เป็นภาษากวางตุ้งแปลว่าขนมน้ำตาลขาวค่ะเป็นขนมชนิดหนึ่งของคนกวางตุ้งนะคะรูปร่างจะเป็นสี่เหลี่ยมเนื้อสัมผัสคล้ายกับขนมถ้วยฟูค่ะ แต่ลักษณะของปาท่องโก๋ที่คนไทยเรียกกันนั้นคือ อิ่วจากล้วยค่ะหรือว่าอาจจะเรียกว่าอิ่วจากวยซึ่งเป็นภาษาแต้จิ๋วที่แปลว่าขนมทอดน้ำมันนะคะซึ่งตรงตามลักษณะของปาท่องโก๋แบบที่เรียกกันติดปากนี่ล่ะค่ะ สำหรับตำนานการกำเนิดของอิ่วจากล้วยนะคะก็มาจากขุนนางผู้กังฉินค่ะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะนับว่าเป็นภูมิปัญญาที่คนจีนบ่มเพาะความคิดผสมความเคียดแค้นค่ะก่อนที่จะกลายมาเป็นอาหารยอดนิยมอย่างในปัจจุบันนะคะก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยซองใต้ที่มีเมืองลิ่มอันเป็นเมืองหลวงค่ะ สำหรับราชวงศ์ซองหรือซ่งนะคะก็มี2ยุคกันค่ะคือซองเหนือนะคะก็คือในช่วงคริสตศักราช960ถึง1127นะคะและซ่งใต้ค่ะก็คือในช่วงคริสตศักราช1127ถึง1279นะคะ ยุคนั้นค่ะราชวงศ์ซองใต้กำลังมีศึกปะทะกับประเทศ ใต้กิมนะคะฮ่องเต้ในขณะนั้นมีงักฮุยค่ะหรือว่าเย่เฟยเป็นยอดขุนพลที่นอกจากจะเก่งกาจในด้านการรบสามารถต่อต้านทัพศัตรูได้ทุกครั้งแล้วนะคะงักฮุยยังเป็นคนดีมีคุณธรรมจงรักภักดีรักชาติยิ่งชีพเป็นที่นิยมรักใคร่ของคนจีนทั้งประเทศค่ะ ผิดกับฉินฮุยนะคะซึ่งเป็นมหาเสนาบดีกังฉินกับภรรยาที่ชื่อว่าหวังซื่อค่ะซึ่งแอบติดต่อกับข้าศึกรับสินบนและขายชาติจีนให้พวกใต้กิมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะยังมีการคิดหาวิธีกำจัดกับงักฮุยให้พ้นวิถีทางด้วยนะคะเพราะว่าฉินฮุยเห็นว่าฮักงุยเนี่ยเป็นก้างชิ้นโตที่ขวางคออยู่ค่ะก็พยายามที่จะเพชรทูลข้อมูลต่างๆกับฮ่องเต้ก่อนจะลงเอยด้วยข้อกล่าวหาว่างักฮุยซ่องสุมกำลังเตรียมก่อการกบฏนะคะ ทำให้ป้ายอาญาสิทธิ์ถูกส่งไปเรียกตัวงักฮุยที่กำลังทำศึกอยู่ให้กลับมาเมืองหลวงค่ะ แต่เหล่าบรรดาจอมยุทธผู้รักชาติต่างๆนะคะหลายๆคนก็คอยสกัดขัดขวางไม่ให้ป้ายอาญาสิทธิ์นี้ถึงมือฮักงุยค่ะ แต่ก็สกัดได้เพียง10ครั้งนะคะเพราะว่าเมื่อถึงครั้งที่11ค่ะงักฮุยก็ได้รับป้ายอาญาสิทธิ์คนรักชาติรักแผ่นดินอย่างงักฮุยเมื่อถูกป้ายอาญาสิทธิ์เรียกตัวก็เดินทางกลับเมืองหลวงทันทีค่ะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะซึ่งก็เป็นเหตุให้ฉินฮุยสบโอกาสประหารงักฮุยจนเสียชีวิตเมื่องักฮุยสิ้นชีพนะคะประชาชนก็ร่ำไห้กันระงมเลยล่ะค่ะ แผ่นดินซองใต้ก็ลุกเป็นไฟเพราะประชาชนก็ลุกฮือขึ้นก่อการกบฏเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากการถูกกดขี่นะคะจากเหล่าบรรดาขุนนางกังฉินที่มีฉินฮุยเป็นแกนนำค่ะ และในที่สุดค่ะราชวงศ์ซองใต้ก็ล่มสลายกลายเป็นความแค้นนะคะกลายเป็นของกินเชิงสัญลักษณ์ฉินฮุยและภรรยาตั้งใจหนีไปพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติที่ขายชาติและโกงกินมากมายนะคะเพื่อไปเสวยสุขในประเทศใต้กิมค่ะ แต่ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ฟังก็ไปไม่รอดนะคะถูกประชาชนจับได้และลงประชาทัณฑ์จนตายศพของสองผัวเมียค่ะก็ถูกนำไปแขวนไว้ที่กำแพงเมืองนะคะให้แร้งกาจิกให้ประชาชนที่เคียดแค้นขว้างปาศพส่วนคุณความดีของวีรบุรุษงักฮุยนั้นคนจีนไม่ต้องการให้ลูกหลานลืมเลือนค่ะก็ได้สร้างศาลเจ้างักฮุยไว้ในเมืองหางโจวริมทะเลสาบซีหูบริเวณศพของงักฮุยนะคะเพื่อให้ลูกหลานได้ รำลึกถึงในวีรกรรมค่ะ ศาลเจ้างักฮุยนะคะนอกจากว่าจะมีรูปปั้นของงักฮุยตั้งตระหง่านให้คนเคารพคารวะดวงวิญญาณแล้วค่ะข้างหลุมฝังศพของงักฮุยก็มีรูปหล่อของฉินฮุยกับภรรยาและขุนนางกังฉินอีก2คนนะคะนั่งคุกเข่าเอามือไพล่หลังอยู่เวลาคนจีนมาคารวะดวงวิญญาณงักฮุยแล้วก็มักที่จะไม่ลืมไปที่รูปของ ฉินฮุยกับภรรยานะคะ บางก็ก่นด่าบ้างก็กระโดดถีบก็มีค่ะนับว่าเป็นความเคียดแค้นฝังลึกที่คนจีนมีต่อฉินฮุยและภรรยานะคะ ซึ่งความแค้นที่ว่านี้ค่ะเรียกว่าแค้นเข้ากระดูกดำกันเลยนะคะทำให้คนจีนได้ถ่ายทอดเรื่องราวของคนขายชาติให้ลูกหลานฟังต่อๆกันมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์และเตือนสตินะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะคนจีนในอดีตหลังยุคราชวงศ์ซองใต้ก็ได้คิดค้นขนมขึ้นมาชนิดหนึ่งค่ะเป็นการนำแป้ง2ชิ้นมาประกบกันแล้วใส่ลงไปใน น้ำมันร้อนๆนะคะทอดให้สุกก่อนจะนำมาฉีกกินอย่างหนำใจ แป้ง2ชิ้นนี้ก็แทนคนขายชาติฉินฮุยและภรรยาที่ต้องใส่ทอดในน้ำมันร้อนๆเพราะต้องการให้ทั้งคู่ทุกข์ทรมานเหมือนอยู่ในขุมนรกที่ร้อนสุดขั้วค่ะ และเมื่อทอดสุกแล้วก็ต้องนำมาเคี้ยวกินให้หายแค้นเหมือนกำลังกินคนขายชาตินะคะ ขนมชนิดนี้นี่เองค่ะที่คนจีนเรียกกันว่าอิ่วจากล้วยนะคะ สำหรับอิ่วจากล้วยค่ะก็กลายเป็นปาท่องโก๋นะคะสาเหตุที่คนไทยเรียกอิ่วจากล้วยว่าปาท่องโก๋สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากในสมัยรัชกาลที่6ค่ะที่คนจีนจะนิยมขายอิ่วจากล้วยคู่กับปาท่องโก๋แท้ๆนะคะ คนที่มาขายขนมก็มักจะขายขนมรวมๆกันหลายอย่างซึ่งก็มีทั้งปาท่องโก๋และ อิ่วจากล้วยรวมๆกันไปค่ะคนขายอาจจะร้องขายปาท่องโก๋เป็นอย่างแรกนะคะและต่อด้วยขนมอย่างอื่นคนไทยก็เกิดจำได้เฉพาะชื่อแรกเมื่อไปซื้อขนมมากินก็ได้อิ่วจากล้วยซึ่งเป็นขนมทอดมาทุกทีจึงอนุมานว่าขนมทอดแบบนี้มีชื่อว่าปาท่องโก๋ตามที่คนขายพูดแล้วก็เรียกกันต่อๆมาว่าปาท่องโก๋จนเป็นแป้งทอดแบบที่เรารู้จักและนิยมเรียกกันในทุกวันนี้ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ฟังสำหรับคุณผู้ฟังที่ไปชิมปาท่องโก๋ในร้านติ่มซำแถวแถวปักใต้หรือภาคใต้นะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดตรังก็อาจจะได้ปาท่องโก๋ในลักษณะแป้งขาวๆมาแทนเพราะคนแถวนั้นโดยเฉพาะคนรุ่นก่อนค่ะยังเรียกขนมทอดน้ำมันว่าอิ๋วจากล้วยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับร้านขายปาท่องโก๋ทั่วๆไปก็เป็นอันเข้าใจตรงกันว่าขนมทอดน้ำมันแบบนี้เรียกว่าปาท่องโก๋ตามความนิยมนั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของปาท่องโก๋หรืออิ๋วจากกล้วยจาก manageronline.com ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในช่วงซอกแซกพาเที่ยวนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็มีอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจในย่านเยาวราชค่ะ มาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงชื่อของเยาวราชนะคะอาจจะเป็นย่านแรกที่มักจะนึกถึงเมื่อพูดถึงชุมชนชาวจีนในกรุงเทพค่ะ แต่ไม่ไกลไม่ไกลจากเยาวราชนะคะคุณผู้ฟังมีชุมชนเก่าแก่ขนาดย่อมที่ชื่อว่าตลาดน้อยซุกซ่อนอยู่ในตรอกซอกซอยเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หากว่าเข้าไปสัมผัสแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็จะพบว่าชุมชนแห่งนี้ค่ะรวยเสน่ห์ไม่แพ้เยาวราชเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือชุมชนตลาดน้อยหรือตะลักเกียนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะถือว่าเป็นตลาดใหม่ที่ขยายพื้นที่มาจากตลาดสำเพ็งนะคะชาวจีนฮกเกี้ยนหรือจีนแคะเป็นชนกลุ่มแรกๆที่เริ่มเข้ามาตั้งรกรากกันในแถบนี้ค่ะ นับตั้งแต่ถนนเจริญกรุงนะคะถูกปรับปรุงแปลงโฉมใหม่จนกลายเป็นย่านแห่งความคิดสร้างสรรค์และการเข้ามาของ TCDC หรือศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบณอาคารไปรษณีย์กลางบางรักนะคะตั้งแต่นั้นมาค่ะถนนสายเก่าแก่ของกรุงเทพก็เต็มไปด้วยศิลปะในทุกพื้นที่นะคะมีสตรีทอาร์ตให้เสาะแสวงหาแทบจะทุกซอยตลาดน้อยก็เป็นแหล่งชุมชนคนจีนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะซึ่งเริ่มมาจากการเป็นย่านการค้าที่ขยายตัวมาจากสำเพ็งในช่วงตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันกลายเป็นชุมชนที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนได้อย่างลงตัวนะคะจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยและมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะแวะเวียนเข้ามาสัมผัสบรรยากาศ บอกได้เลยว่าชื่อตลาดน้อยมีที่เที่ยวให้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ อย่างสถานที่ที่น่าสนใจในชุมชนตลาดน้อยนะคะก็จะมีที่แรกค่ะศาลเจ้าโจซือกงนะคะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของชาวจีนฮกเกี้ยนค่ะ ซึ่งที่ตลาดน้อยนี้นะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่คนนิยมมาท่องเที่ยวมากที่สุดค่ะ เป็นศาลที่มีขนาดใหญ่นะคะอายุราว200ปีค่ะมีการตกแต่งประดับประดาด้วยมังกรและลูกแก้วนะคะคนส่วนใหญ่ที่มาไหว้ศาลเจ้านี้ก็มักจะขอพระหมอโจค่ะ พระหมอโจซือกงนะคะให้คุ้มครองให้ไม่ป่วยไม่ไข้สุขภาพดีตลอดปีและใครที่เป็นสายมูค่ะคุณผู้ฟังห้ามพลาดเลยนะคะ อยู่พิกัดค่ะตั้งอยู่ที่ซอยวานิช2ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ส่วนที่ที่2นะคะก็คือโบสถ์การหว่าค่ะซึ่งเป็นวัดคาทอลิกริมเจ้าพระยานะคะ ที่นี่ค่ะมีโบสถ์สำหรับคนในชุมชนที่นับถือศาสนาคริสต์ด้วยนะคะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสเตียนค่ะ โบสถ์จะมีลักษณะเป็นสีครีมอารามนะคะมีความสวยงามเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆค่ะแม้จะมีอายุเกิน120ปีแล้วก็ตามนะคะแต่จำนวนปีที่มากขนาดนี้ค่ะก็ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามนะคะถือว่าเป็นวัดคาทอลิกแห่งหนึ่งที่อยู่คู่คนในชุมชนตลาดน้อยมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้ค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าจะมาถ่ายรูปที่นี่นะคะไม่ว่าจะรัวชัตเตอร์ที่มุมไหนก็ได้ feel อยู่ต่างประเทศไปเต็มๆกันเลยค่ะ พิกัดจะอยู่ทางเข้าเดียวกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ สำหรับที่ที่3ค่ะก็คือบ้านโซเฮงไถ่ค่ะเป็นบ้านโบราณแลนด์มาร์คของตลาดน้อยนะคะ ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเป็นบ้านจีนโบราณคฤหาสน์เก่าแก่ที่มีอายุกว่า230ปีนะคะถูกออกแบบสร้างมาตามสถาปัตยกรรมแบบฮกเกี้ยนแต้จิ๋วค่ะมีการวางผังบ้านแบบคหบดีที่มั่งคั่งในสมัยนั้นนะคะเรียกได้ว่าสี่เรือนล้อมลานค่ะปัจจุบันลานโล่งชั้นล่างก็ถูกปรับให้เป็นสระว่ายน้ำนะคะเพื่อสอนดำน้ำแทนค่ะและที่นี่ก็ยังมีเปิดบริการเป็นมินิคาเฟ่นะคะที่สั่งเครื่องดื่มไปทานบนตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ พิกัดก็อยู่ในซอยวานิช2นะคะ ส่วนที่ถัดไปค่ะที่ที่4ก็มีร้านคาเฟ่ที่เป็นเรียกได้ว่าคาเฟ่สุดแนวนะคะแล้วก็ของกินก็รสเด็ดเลยค่ะมีอีกหลากหลายแห่งเลยนะคะแวะพักจิบน้ำกินขนมได้ตลอดค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีขนมที่อร่อยมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊นะคะ ซาลาเปาโอท็อปขนมปังปิ้งซอย22นะคะหรือว่าถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการหาอะไรที่หนักท้องขึ้นมาหน่อยก็มีขาหมูแช่เย็นเป็ดตุ๋นเจ้าท่านะคะที่น่าสนใจค่ะ พิกัดก็อยู่ในซอยเจริญกรุง20 22แล้วก็ซอยวานิชนะคะ ส่วนถัดไปค่ะก็ต้องแนะนำเลยค่ะสำหรับแหล่งรวมสตรีทอาร์ตชื่อดังนะคะที่ไปที่ตลาดน้อยแล้วก็ต้องไปแวะที่สตรีทอาร์ตนี่ละค่ะไปกดชัตเตอร์กันได้เลยนะคะ สตรีทอาร์ตที่นี่ค่ะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดน้อยโด่งดังนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาเพราะมีเหล่าบรรดาศิลปินต่างๆนะคะมาวาดภาพศิลปะค่ะ ภาพแต่ละที่ก็มีร่องรอยเรื่องราวที่แตกต่างกันไปตามแนวความคิดของศิลปินเจ้าของผลงานนะคะ อย่างผลงานใหม่ล่าสุดที่ถูกเนรมิตขึ้นมาก็จะเป็นศิลปะที่มีการเล่าเรื่องราวค่ะศิลปะวัฒนธรรมเอกลักษณ์ต่างๆของภาคกลางนะคะรวมไว้ในภาพเดียวค่ะ ความพิเศษของที่นี่นะคะก็คือ มีการ ที่ศิลปินต่างๆนะคะก็มาแชร์ผลงานมากมายค่ะร่วมกับแบรนด์ชั้นนำด้วยนะคะ มีแคมเปญหลากหลายแคมเปญค่ะที่ถูกแสดงขึ้นบนที่แห่งนี้นะคะบนสตรีทอาร์ตเส้นนี้ค่ะก็สามารถที่จะไปกันได้นะคะตรงบริเวณ ร้านกาแฟในซอยโรงเกือกค่ะ สำหรับการเดินทางไปเที่ยวตลาดน้อยนะคะคุณผู้ฟังก็ไปได้2ทางค่ะคือเข้าทางปากซอยเจริญกรุง22นะคะและอีกเส้นทางหนึ่งคือซอยวานิช2ค่ะ ระยะทางในการเดินเที่ยวไม่ไกลกันมากนักนะคะ ค่อยๆเดินกันไปตามตรอกซอกซอยเล็กๆกันได้อย่างเพลิดเพลินเลยละค่ะได้ชมบรรยากาศของชุมชนนะคะสถานที่สวยๆและสตรีทอาร์ตที่น่าสนใจบอกได้เลยว่าไปที่นี่แล้วจะต้องได้ภาพสวยๆกลับมาแน่นอนเลยค่ะก็คุณผู้ฟังว่างเมื่อไหร่นะคะลองแวะเวียนกันไปได้ค่ะที่ชุมชนตลาดน้อยริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะต้องขอบคุณข้อมูลที่น่าสนใจทั้งหมดนี้นะคะจาก mangozero.com และ travelthroughid.net ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะซีซอกแซกรายการที่เป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถจะกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจกันได้ใหม่เป็นประจำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะและสามารถที่จะรับฟังรายการผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ